ครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวนโซนป่าเด็งนะครับ ก็สวนนี้ก็ปัญหาอย่างที่เห็นนะครับ เพื่อนๆก็คืออ่าแตกยอดมาแล้วก็ยอดไหม้ยอดหงิกยอดไหม้ยอดหงิกครับทุเรียนแตกดีนะครับ แต่ว่าแตกมายอดก็ไหม้นะครับ ส่วนมากก็เป็นสายพันธุ์มูซันคิงนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็คือระบบรากนะครับ มีปัญหานะครับ เราต้องแก้ไขปัญหาเขานะครับ ระบบรากก็คือตัวนี้นะครับแร่บีโกนะครับบีโกเป็นแร่ธาตุธรรมชาติของเรานะครับ ตัวนี้สามารถบล็อกเชื้อราฆ่าเชื้อราในดินนะครับ แล้วก็ระเบิดดินนะครับ ทำให้ออกซิเจนในดินเพิ่มขึ้นนะครับ ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมระบบรากนะครับ ที่ถูกเชื้อรากัดกินนะครับทำให้รากสมบูรณ์เดินรากได้ดีนะครับ ก็เมื่อเดินรากดีนะครับ ส่งผลมาถึงยอดนะครับ เดี๋ยวยอดเขาจะแตกดีนะครับเพื่อนๆ เมื่อยอดแตกดีแล้วนะครับ เราก็ทำการฉีดพ่นด้วยดีโกตัวฉีดทางใบนะครับอีออนพัทของเรานะครับ เดี๋ยวต้นต้นนี้นะครับ ผมเริ่มทำวันนี้ก็อีกเจ็ดวันนะฮะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็โอเคนะครับแร่ตอนนี้ก็เหลือฉีดนะครับ เวลาฉีดครั้งแรกนะครับเราหว่านแร่แล้วนะครับ เราต้องฉีดที่แร่ด้วยนะครับ เพื่อให้แร่แร่ละลายนะครับแร่จะได้ซึมลงดินได้ไวนะครับ และเพิ่มประสิทธิภาพของแร่นะครับ จะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะทุเรียนเราตอนนี้นะครับ ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยนะครับ รอไม่ได้นะครับ อย่างนี้เราต้องทำให้เขาเลยนะครับ อ่า เมื่อโคนชุ่มแล้วนะครับเราก็ฉีดยอดด้วยลำต้นด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นอ่านวัตกรรมใหม่นะครับ ตัวฉีดทางใบเป็นอาหารพืชชั้นดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องใส่ยาจับใบ ไม่ต้องใส่ยาเชื้อรานะครับ ไม่ต้องใช้เลยนะครับ ตัวเดียวเพียวๆนะครับ เอาอยู่นะครับ เป็นอาหารพืชชั้นดีเลย อ่าฉีดห้านาทีฝนตกไม่เป็นไรนะครับพืชสามารถนำไปกินนำไปใช้ได้เลยนะครับ อีกเจ็ดวันมาดูกันนะครับต้นนี้จะแตกพึบพับเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เราก็จะรักษายอดของเขาไว้นะครับ ก็เป็นทุเรียนที่สวยและสมบูรณ์ในวันข้างหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ สวัสดีครับ โอเค